หยุดใจดีกับคนที่พร้อมจะเป็นศัตรู เคยไหมครับที่เรายื่นมือให้ใครสักคนโดยไม่ลังเล เราช่วยเขาทุกอย่างสนับสนุนทุกทาง แม้จะไม่เหลืออะไรให้ตัวเองแล้ว แต่สุดท้ายเขากลับเป็นคนที่ผลักเราล้มแรงที่สุด วันนี้ผมมีเรื่องหนึ่งอยากเล่าให้ฟัง เรื่องของเจกับนนท์สองคนที่เริ่มต้นจากคำว่าเพื่อน แต่จบลงด้วยคำว่าศัตรูเงียบ ที่ทำให้เจแทบลุกไม่ขึ้นอีกเลย เจเป็นคนใจดี แบบที่ใครมาขออะไรก็ให้ ใครลำบากก็ช่วย เขาเชื่อในความสัมพันธ์ระยะยาว และมองโลกในแง่ดี วันหนึ่งเขาได้รู้จักกับนนท์ผ่านเพื่อนในที่ทำงาน นนท์เป็นคนเก่ง พูดจาดี ดูมั่นใจ และรู้จักเอาตัวรอด ในสายตาเจ เขาเหมือนคนที่ต้องการแค่โอกาส และเจก็ให้โอกาสนั้นเต็มที่ ทั้งในงาน ในชีวิต และแม้แต่เรื่องเงิน ช่วงแรกทุกอย่างเหมือนจะไปได้สวย นนท์ดูขอบคุณ ดูจริงใจ แต่หลังจากเวลาผ่านไป เจเริ่มสังเกตว่า ไอเดียในที่ประชุมที่เจเคยเล่าให้ฟัง กลับถูกนนท์พูดแทน โปรเจกต์ที่เขาทำร่วมกัน กลับมีแค่ชื่อของนนท์ในเครดิต แม้แต่เรื่องส่วนตัว เจก็เริ่มรู้สึกว่านนท์เอาเรื่องของเขาไปพูดในทางเสียหาย เขาเริ่มลังเลในใจ แต่ก็ยังให้อภัยอยู่หลายครั้ง เขาคิดว่าเพื่อนกันคงไม่ตั้งใจหรอก จนกระทั่งวันหนึ่ง เจโดนเรียกเข้าห้องผู้บริหาร เพื่อสอบถามเรื่องความผิดพลาดของโปรเจกต์สำคัญ เอกสารที่นนท์เป็นคนดูแล กลับถูกโยนมาใส่ชื่อของเจ และนนท์ไม่พูดอะไรเลยในที่ประชุมนั้น นอกจากไม่รู้ครับ เจเป็นคนจัดการทั้งหมด วันนั้นเจเข้าใจชัดเจนว่า เขาไม่ได้แค่เสียเพื่อน แต่เขากำลังเสียตัวตนของตัวเอง เพราะใจดีผิดที่ บทสะท้อนในเรื่องราวนี้ หลายครั้งคนที่เรายื่นมือให้ คือคนที่กำลังเตรียมมีดไว้แทงเราข้างหลัง ไม่ใช่เพราะเราโง่ แต่เพราะเราไม่กล้ายอมรับว่าคนที่เราคิดว่าเป็นพวกเดียวกัน อาจไม่ใช่เลยตั้งแต่แรก ความใจดีเป็นของมีค่า แต่ต้องใช้กับคนที่เห็นคุณค่า ไม่ใช่กับคนที่มองมันเป็นช่องโหว่ ผมอยากจะฝากไว้ว่า ถ้าคุณเจอใครบางคนที่พร้อมจะเป็นศัตรูกับคุณเสมอ แม้ในวันที่คุณไม่เคยทำร้ายเขาเลย คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองให้ใจร้าย แต่คุณต้องหยุดใจดีและสร้างขอบเขตให้ชัดเจน การหยุดให้ใจกับคนผิดไม่ได้ทำให้คุณเย็นชา แต่มันทำให้คุณมีพื้นที่ในใจสำหรับคนที่สมควรได้รับมันจริงๆ ขอบคุณที่รับฟังช่องเราครับ หากคุณเคยเป็นแบบเจ หรือกำลังเผชิญสถานการณ์คล้ายกัน ผมหวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นกระจกสะท้อนให้คุณกล้ารักตัวเองมากขึ้น และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ